สวัสดีครับ ผมกัสกัสพลวรรัตน์โภคินนะครับป สี่ทับหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง Solar System ระบบสุริยะของเรานะครับ แบบเข้าใจง่ายระดับประถมนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ จักรวาลของเรานะครับ แบ่งได้เป็นจักรวาล แล้วก็ supercluster แล้วก็กรุ๊ป The Milky Way หรือว่าทางช้างเผือกนะครับ ระบบสุริยะของเราแล้วก็โลกของเรานะครับ เล็กมากๆเลยครับ และนี่คือระบบสุริยะของเรานะครับ มีดวงอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลาง และมีดาวเคราะห์เป็นบริวารทั้งหมด แปด ดวงนะครับ เราไปดูดาวเคราะห์ของเรานะครับ มีดาวพุธ Mercury ดาวศุกร์ Venus โลก Earth ดาวอังคาร Mars ดาวพฤหัส Jupiter ดาวเสาร์ Saturn ดาวยูเรนัส Uranus แล้วก็ดาวเนปจูนนะครับ พลูโตเคยจัดเป็นดาวเคราะห์แต่ถูกจัดเป็นดาวเคราะห์แคระเพราะมีวงโคจรซ้อนทับกับดาวเนปจูน ดาวเคราะห์ทั้ง แปด ดวง เป็นดาวไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แต่ละดวงมีขนาดและจำนวนดวงจันทร์ที่เป็นบริวารไม่เท่ากัน เราจำแนกดาวเคราะห์ไว้ สอง เกณฑ์ คือใช้โลกเป็นเกณฑ์นะครับ ก็จะแบ่งได้เป็นดาวเคราะห์วงในกับดาวเคราะห์วงนอกนะครับ ดาวเคราะห์วงในก็จะได้แก่ดาวพุธ ดาวศุกร์ ส่วนดาวเคราะห์วงนอกก็จะเป็นดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส แล้วก็ดาวเนปจูน กับใช้วงแถบดาวเคราะห์น้อยเป็นเกณฑ์นะครับ ก็จะแบ่งได้เป็นดาวเคราะห์หินกับดาวเคราะห์แก๊สนะครับ ดาวเคราะห์หินเนี่ยจะแบ่งได้เป็นดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคารนะครับ ส่วนดาวเคราะห์แก๊สจะแบ่งได้เป็นดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส แล้วก็ดาวเนปจูนครับ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ดวงเดียวและเป็นศูนย์กลางในระบบสุริยะ มีพลังงานความร้อนและแสงสว่างในตัวเอง มีมวลร้อยละเก้าสิบเก้า มีแรงโน้มถ่วงมหาศาล เพื่อดึงดูดวัตถุอวกาศรอบๆ มีอายุประมาณ ห้าพัน ล้านปี มีบริวารเป็นดาวเคราะห์ แปด ดวง รวมถึงดาวบริวารของดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์แคระ ดาวเคราะห์น้อย ดาวหาง และวัตถุขนาดเล็กอื่นๆ ต่อไปเป็นดาวบริวารของดวงอาทิตย์ ก็คือดาวพุธนะครับ ไปกันเลย ดาวพุธ Mercury เป็นดาวเคราะห์ขนาดเล็กที่สุดในระบบสุริยะ เป็นดาวเคราะห์หิน มีพื้นผิวแข็ง และหลุมอุกกาบาตเช่นเดียวกับดวงจันทร์ของโลก ดาวพุธมีแรงดึงดูดไม่เพียงพอที่จะยึดบรรยากาศเอาไว้ได้นาน จึงมีบรรยากาศเบาบางมาก ทำให้เวลากลางวันจะร้อนจัด เวลากลางคืนจะเย็นจัด จึงได้รับฉายาว่าเตาไฟแช่แข็ง ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์ที่สุด โคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลาเกือบเท่ากับเวลาหมุนรอบตัวเอง ดาวพุธไม่มีดวงจันทร์เป็นบริวาร และไม่มีวงแหวน มีเพียงสองภารกิจที่ได้ไปเยือนดาวเคราะห์ชนิดนี้คือยานมาริเนอร์สิบ และยานแมสเซนเจอร์ ดาวศุกร์ Venus ดาวเคราะห์สีเหลืองอยู่ใกล้กับโลกที่สุด ขนาดเล็กกว่าโลกเล็กน้อย ฉายาว่าดาวฝาแฝดของโลก เรามองเห็นดาวศุกร์สดใสช่วงหัวค่ำ เรียกว่าดาวประจำเมือง มองเห็นใกล้รุ่ง เรียกว่าดาวประกายพรึก ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์หิน พื้นผิวแข็ง มีหลุมพรุน ไม่มีดวงจันทร์เป็นบริวาร โลกเป็นดาวเคราะห์สีน้ำเงิน อยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่สาม เป็นดาวเคราะห์หิน พื้นผิวแข็ง แต่สิ่งที่ทำให้โลกแตกต่างจากดาวเคราะห์ดาวอื่น คือโลกเป็นดาวเคราะห์ที่มีมหาสมุทรเป็นน้ำครอบคลุมพื้นผิว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โลกไม่มีวงแหวน มีขอบเขตสนามแม่เหล็กที่แข็งแกร่ง ช่วยปกป้องพายุสุริยะและอันตรายจากรังสีอวกาศ มีดวงจันทร์เป็นบริวารหนึ่งดวง โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงรี แกนโลกเอียง ยี่สิบสามจุดห้า องศา กับแนวตั้งฉากระนาบจากวงโคจรของดวงอาทิตย์ ทำให้เกิดฤดูกาล โลกเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ดาวอังคารฉายาดาวเคราะห์สีแดง เพราะพื้นผิวประกอบด้วยแร่เหล็ก เกิดสนิมในดิน ในบรรยากาศเต็มไปด้วยฝุ่นเล็กๆ จนมองเห็นเป็นสีแดง จะเป็นดาวเคราะห์หิน พื้นผิวแข็งเหมือนเปลือกโลก ชั้นบรรยากาศเบาบางมาก ประกอบด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นส่วนใหญ่ ไนโตรเจน อาร์กอน และมีอาร์กอนเล็กน้อย มีดวงจันทร์เป็นบริวารสองดวงคือ โฟบอส กับดีมอส นาซานะครับเพิ่งส่งยาน Perseverance นะครับลงสู่พื้นผิวของดาวอังคารนะครับ และนี่คือภาพถ้าเทียบกับคนนะครับในห้องวิจัยนะครับ และนี่คือยาน Ingenuity นะครับ เอาไว้สำรวจภาพมุมสูงนะครับ ดาวพฤหัสบดีหรือว่า Jupiter นะครับ เป็นดาวเคราะห์แก๊สยักษ์นะครับ เป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ ไม่มีพื้นที่เป็นผิวแข็ง เป็นพื้นแน่นของก๊าซ คล้ายเหยียบลงไปบนฟองน้ำหนาและจมตัวลงไปนะครับ ดาวพฤหัสสามารถใช้กล้องโทรทัศน์มองเห็นได้ มีดวงจันทร์เป็นบริวาร หกสิบเก้า ดวงนะครับ และมี สี่ ดวงจันทร์ขนาดใหญ่สำรวจพบด้วยกาลิเลโอ กาลิเลอีนะครับ ดวงจันทร์กาลิเลียนนะครับ ประกอบด้วย ไอโอ ยูโรปา แกนิมีด คาลิสโต และแกนิมีดเป็นดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ ดาวเสาร์นะครับ หรือว่า Saturn นะครับ เป็นดาวเคราะห์แก๊สใหญ่อันดับที่สองรองจากดาวพฤหัสนะครับ มีวงแหวนสวยงามที่สุดเลยนะครับ แล้วน้ำแข็งใหญ่น้อยซ้อนกันเจ็ดชั้นนะครับ
คือถ้า
เรามีภาชนะใส่น้ำขนาดใหญ่กว่าดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์จะสามารถลอยน้ำได้เลยนะครับ ดาวเสาร์มีดวงจันทร์เป็นบริวาร แปดสิบสอง ดวงนะครับ มีดวงจันทร์ไททันใหญ่เป็นอันดับที่สองในระบบสุริยะนะครับ ภารกิจยานแคสตินีปี สองพันสี่ สำรวจระบบดาวเสาร์ วงแหวนดาวเสาร์ ดวงจันทร์ต่างๆของดาวเสาร์ และสิ้นสุดภารกิจปี สองพันสิบ เจ็ด ดาวยูเรนัส Uranus ดาวมฤตยู เป็นดาวเคราะห์แก๊สน้ำแข็งยักษ์ มีฉายาว่า Sideways Planet ดาวเคราะห์เอียงตะแคง เพราะโคจรลาดเอียงเกือบ เก้าสิบ องศา บนดาวหนาวเย็นมีลมแรง ล้อมรอบด้วยวงแหวน แสงจากดวงอาทิตย์ต้องใช้เวลาเดินทาง สอง ชั่วโมง สี่สิบ นาที มีดวงจันทร์เป็นบริวาร ยี่สิบเจ็ด ดวง มีวงแหวน สิบสาม ชั้น ยาน Voyager สอง เป็นยานอวกาศเพียงลำเดียวที่ได้ไปเยือนดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน หรือว่า Neptune ดาวเคราะห์แก๊สน้ำแข็งยักษ์ หรือว่า Ice Giant Planet ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ แปด ในระบบสุริยะ มีวงแหวน หก ชั้นและค่อนข้างมืดดำ ดาวเนปจูนเล็กกว่าดาวยูเรนัสเล็กน้อย แต่มีความหนาแน่นมากกว่า มีดวงจันทร์เป็นบริวาร สิบสาม ดวง ดาวเคราะห์แคระหรือว่า Dwarf Planet นะครับ อยู่ในวงโคจรของดาวฤกษ์แต่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง ไม่มีวงโคจรที่เป็นอิสระ มีวงโคจรซ้อนทับหรือใกล้เคียงวัตถุอื่น ไม่ใช่วงจันทร์เป็นบริวารของดาวเคราะห์หรือวัตถุใดๆที่ไม่ใช่ดาวฤกษ์ ต่อไปเรามาดูดาวเคราะห์แคระทั้ง ห้า ดวงที่เด่นๆกันเลยนะครับ ได้แก่ พลูโต อีริส ฮาเมอา มาคิมาคี แล้วก็ซีริส นะครับ เดี๋ยวเราไปดูดาวเคราะห์น้อยกันต่อเลยนะครับ ดาวเคราะห์น้อยหรือว่า แอสเทอรอยด์ นะครับ เป็นวัตถุที่ไม่สามารถรวมตัวกันเป็นดาวเคราะห์ได้ เนื่องจากถูกรบกวนจากแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ เช่น ดาวพฤหัสหรือว่าดาวเสาร์นะครับ ดาวเคราะห์น้อยส่วนใหญ่อยู่ที่แถบดาวเคราะห์น้อยหรือว่า Asteroid Belt นะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างวงโคจรของดาวอังคารและดาวพฤหัสบดีครับ มีจำนวนมากกว่า สอง ล้านดวง ดาวหางหรือว่า Comet นะครับ เป็นวัตถุจำพวกน้ำแข็ง ดาวหางจะหลุดออกมาจากถิ่นกำเนิด และถูกแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ดึงดูดมาเป็นบริวารนะครับ วงโคจรของดาวหางนะครับ จึงยาวไกลมากนะครับ และมีความรีมาก และไม่อยู่ในระนาบสุริยวิถีนะครับ เมื่อดาวหางเข้าใกล้ดวงอาทิตย์นะครับ น้ำแข็งรอบนอกจะระเหิดกลายเป็นแก๊สบวกกับฝุ่นนะครับ ทำให้เห็นหางของดาวหางชี้ทิศตรงข้ามกับดวงอาทิตย์นะครับ แต่ว่าแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับทำให้เศษชิ้นส่วนดาวหางที่เหลือวงโคจรมาเป็นฝนดาวตกนะครับ ต่อไปเป็นอุกกาบาตหรือว่า meteorites นะครับ เราไปดูกันเลยครับ ก็วัตถุแข็งพวกโลหะหรือว่าหินนะครับ ขนาดเล็กในอวกาศนะครับ เมื่อใกล้โลกเนี่ยถูกแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ ดึงดูดให้เข้าสู่ชั้นบรรยากาศด้วยความเร็วสูงนะครับ เสียดสีกับชั้นบรรยากาศจนเกิดความร้อนและลุกติดไฟ มองเห็นเป็นทางยาวในเวลากลางคืนนะครับ เรียกว่าดาวตกหรือว่าผีพุ่งใต้ก็ได้นะครับ ถ้าสะเก็ดดาวขนาดใหญ่ตกลงมาก็จะเผาไหม้ไม่หมดเนี่ย เหลือชิ้นส่วนตกค้างบนพื้นผิวโลกนะครับ เรียกว่าอุกกาบาตนะครับ และหลุมที่เกิดจากการพุ่งชนเรียกว่าหลุมอุกกาบาตนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่กำลังรับชมมาถึงช่วงสุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการเรียนวิทยาศาสตร์ในครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย